สลามมาเลกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาเข้าครัวนะคะ วันนี้แม่ย่าจะพามาทำยานะคะ ยาสมุนไพรสูตร คนที่เป็นโรคริดสีดวงนะคะ แล้วก็ท้องผูกนะคะ แม่ย่าได้สูตรมา มีเพื่อนแนะนำนะคะ แล้วแม่ย่าก็มาทดลองด้วยตัวเองก็ดีนะคะ เพราะว่าแม่ย่า เป็น โรคริดสีดวงนะคะ ไม่ได้เป็นเยอะนะคะ เริ่มจะเป็นนะคะ ก็สามารถรักษาแบบว่าเราท้องผูกด้วยนะคะ วัตถุดิบก็มีนะคะ นี่ก็คือกระชายนะคะ กระชายขาวบ้านเรานะคะ เหลืองก็ได้นะคะ กระชายขาว กระชายเหลืองอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็มะขามนะคะ นี่ค่ะมะขามบ้านเราเนาะ แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แม่ย่าจะพามาดูนะคะว่าขั้นตอนเป็นยังไง นี่ค่ะแม่ย่าต้มแล้วนะ เคี่ยวไว้แล้วนะคะ แม่ย่าก็ใส่กระชายเง่าหนึ่งนะคะ มันมันจะมีต้นหนึ่งเนาะ แล้วมันก็มีอ่า อ่าเป็นแง่งๆ แล้วก็ใส่ไปเง่าหนึ่ง แล้วก็ใส่มะขามนะคะ สอง สองฝักนะคะ แม่ย่าก็เคี่ยวไปนะคะ เคี่ยวใส่น้ำก็พอประมาณนะคะ คือแม่ย่าทำทีก็ต้มเป็นอาทิตย์นะนะคะใส่สักสามน้ำก็ได้นะคะ เออ นี่ค่ะ นี่แม่ย่าก็จะปิดไฟแล้วนะคะ พอ เคี่ยวให้มันเดือดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ หาหม้อเล็กๆนะคะ หรือกาน้ำก็ได้นะคะ มะขามจะเป็นรสเปรี้ยวก็ได้ รสหวานก็ได้นะคะ ถ้ารสเปรี้ยวเราก็จะมาเติมน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวแม่ย่าจะ เสิร์ฟให้ดูนะคะ สำหรับคนที่เป็นท้องผูกนะคะ แล้วเป็น โรคริดสีดวงนะคะ ลองไปทำดูนะคะ นี่ค่ะน้ำมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ วันนี้แม่ย่าใช้มะขามหวานนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะ หอมนะคะ แม่ย่าทานไปประมาณสองครั้งนะคะ รู้สึกดีขึ้นนะคะ ลองไปทำดูนะคะ สมุนไพรบ้านเราหลายๆอย่างที่เราไม่รู้เนาะ แม่ย่าก็มีประสบการณ์โดยตรงนะคะ นี่ก็คือ กระชายเนาะ แล้วก็มะขามนะคะ ลองไปทำดูนะคะ บอกต่อๆกันไปได้บุญด้วยนะคะ นี่ค่ะ สมุนไพรบ้านเรา ที่นี่ก็มีร้านร้านไทยนะคะ เขารับอาหารไทยมาก็ รู้สึกว่าจะเป็นวันพฤหัสนะคะ อาทิตย์หนึ่งจะมีวันพฤหัสวันเดียว แม่ย่าก็เลย ไปซื้อมานะคะ อะไรที่เราต้องการเนาะ ก็จะมีเป็นพวก ขิงข่าตะไคร้อะไรพวกนี้นะคะ โอเคนะคะ ลองไปทำดูนะคะ บอกต่อกันไปด้วย นี่ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมแม่ย่า กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ